สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK โน นำเสนอที่ดินพร้อมบ้านนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ สวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพื้นที่ที่กว้างขวางค่ะ 120 ตารางวาค่ะทุกท่านพื้นที่ของบ้านแปลงนี้นะคะ หน้าบ้านเป็นทางสาธารณะค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแปลงมุม อยู่ในโครงการแสนสราญซอย2 ใกล้หน้าโครงการเลยนะคะ อยู่ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ พื้นที่ขนาด 120 ตารางวา แปลงนี้ราคาเหมาแปลงราคา 3 ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งตามใบเสร็จนะคะ พร้อมให้เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ 2 เครื่อง สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ ภายในโครงการมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มีเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ พร้อมกับยังมีกล้อง CCTV ด้วยค่ะ ตัวบ้านกว้างขวางนะคะ มี 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะทุกท่าน บ้านสภาพสวยพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ติดต่อคุยเจรจากับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ นัดหมายวันเวลาไปดูพื้นที่ไปชมตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วยค่ะ ในวันนี้ JK โนขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ